พี่พี่น้องทางพี่ยังอันหมอกวันรู้อัน จางจ้าหมอกเริ่มเข้าหน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะหน้าแฮบจ้า วันนี้ทางใหม่นี่พี่น้องยายหวีย่างมากับกีฬาจ้า ย่างมาทั้งนี้ล่ะ ลอยลอยมาประมาณสองโลแล้วจ้า พี่ป้าเห็ดทั้งพี่พี่น้อง พี่จ้าป้าเห็ดเนาะ ลมมาแห้งจ้า พี่น้องติดทางสิจ้ายายวีสิย่างเข้าไปป่าตรงนี้จ้าพี่น้องยายวีมาพอเห็ดเผิ่งหวานกับเผิ่งขาลายจ้าเบิ่งแน่อยู่ทางสิเลยน่ะ พี่น้องเบิ่งเพีย เผิ่งขาลายพี่น้องว่ามันเผิ่งหวานจ้า เผิ่งขาลายพี่น้องขออภัยจ้าพี่น้อง มันอยู่ใต้ต้นอันนี้พี่น้องต้นอันนี้ลืมชื่อพี่น้อง ไทยเยอรมันเพิ่นมักกัน ตัดเราไปดังไฟพี่น้องหอมจ้าต้นอันนี้ หวานจ้าพี่น้อง อู้หลายดอกอยู่ต้นนี้แม่ นี่จ้าว่าได้ถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะ นี่จ้าขนาดเป็นหินหินหินสิแม่เกิดแม่ งามอยู่จ้าพี่น้องเพีย อุ้ย ยายวีเพิ่งมาจ้าพี่น้องเพิ่งเขามาก็กีฬาเลยกีฬาก็กินยาอยู่นี่จ้า มึงดอกนี้เท่าแล้ว อันนี้ก็เท่าจ้ะนี่ ถ้ากินจ้าได้สองดอกพี่น้อง ขามันแซ่บๆพี่น้องเฮ็ดอันนี้แกงกระเสียเบิ่งท่ากินพุ่นน่ะ เอายายวีขอตัดขาก่อนจ้า พี่น้องมา เห็ดมันปูจ้าพี่น้องใส่ถุงมือผิดอีกแล้วนี่ เห็ดมันปูยังมีให้เก็บอยู่จ้าพี่น้อง จ้าคอยเด้อเด้อพี่น้องเด้อ จ้า บ่หมดจ้าพี่น้องเห็ดมันปู เต็มเลยจ้า ยายวีเก็บได้หน่อยนึงแล้วก่อนเขามาน บ่ได้มาป่าก็คิดฮอดป่าพี่น้องเอ้ย ปาดเห็ดมันปูมางามคักแน่แท้ เบิ่งขา เก็บบ่หมดจักเที่ยพี่น้อง หลายจ้ะมันหลายปีนี้ แต่ดอกใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะพี่น้อง งามๆวันนี้เอาหมดจ้ะพี่น้องไอ้บีบ่ได้มาป่าอาทิตย์หนึ่งคิดฮอดป่าสั่นพี่น้องกองก่อนเดี๋ยวจะมาตัดจ้ะพี่น้อง พี่พี่น้องเบิ่ง เก็บไม่หมดเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย บ่ไหวจ้ะมันก็ออกค่อยออกเนาะทยอยออกจ้ะ มีแต่ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง แต่ดอกงามๆเลยจ้ะ นี่พี่น้องตีนเขาไต่ขึ้นมานี่จ้ะ เต็มเลยพี่น้องเลย มันออกไหมจ้ะ ตอนนั้นยายวีมาที่ก้อนผมเนาะมันยัง น้อยๆสินะจ้ะ มันก็ใหญ่ไปเรื่อยบัดนี้ จ้ะพี่น้องงามจ้ะ ยายวีเขามาแป๊บเดียวพี่น้องบ้านไปใส่จ้ะ เครื่องกระตาเราพี่น้องแป๊บเดียวนึงพี่น้องยายวีมาพอเห็ดดำขาส้มจ้า เพิ่งเคยเห็นจ้าพี่น้องครั้งนี่ เออกล่องมันนี่ก็เนาะพี่น้องเนาะ พี่วีเก็บไปเบิ่งหลายอยู่จ้าหลายอยู่ เดี๋ยวพี่วีสิพาไปพี่น้องไปเฮ็ดเมนูจะเฮ็ดอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวกล่องมาก่อน กล่องหมุนเร็วขอสวดขอไปจ้า เอ็นก็จะเก็บก็จะเอา กรรไกรตัดออกเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่หมองนี่หมองเดียวเลยจ้า นี่ซุ้มนี่น้อยๆอยู่พี่น้องไว้เก็บงวดหน้าจ้ะ ซุ้มนี่คือสิเฒ่าซุ้มนี่ จะไปเห็นแต่ฝรั่งเพิ่นเก็บมันมันพี่น้อง จะเก็บเห็ดอันเนี้ย อุ้ยขออภัยพี่น้อง มาเอาดอกใหญ่มันเนาะ ดอกน้อยมันเก็บยากจ้ะพี่น้อง นี่ยายปีเลี้ยวไปเห็นอยู่นี่จ้ะนี่ กำลังออกเต็มเลยพี่ กำลังออกเต็มเลยจ้ะ ยายวีใส่ถุงพลาสติกพี่น้อง กระตาเต็มด้วยเห็ดอันมันปูพี่น้องเพีย โอ้ เพิ่งเคยเห็นจ้ะ เห็นอยู่แต่ว่าบ่หลายนะพี่น้อง ทางอื่นเขาเจ้าเก็บกันสนั่นนะ มื้อนั้นย่างมานี่บ่บุละกับพี่นกพี่น้อง จำบ่ได้จ้ะ นี่จ้ะ โอ้พี่น้อง งามเปลี่ยนมือจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าตันไก่ตัดเอาเนาะพี่น้องเบิ่งเพีย แต่เสียดายบ่นี่คันบ่ได้เอานี่เสียดายได้นี่เนาะ อาทิตย์หนึ่งพุ่นน่ะจึงสิได้มาอีก เพียพี่น้อง เฒ่าแล้วจะซุ้มนี่ นี่เห็นบ่โอ้ยหมานจ้ะพี่น้องหมานมานี่ยายวีหมานจ้ะ เสียดายเนาะอันใดสิได้เอานี่พี่น้องนี่ พี่ทั้งกีฬาพี่ ควักควักควักพี่พี่น้อง น้อยๆอยู่จ้ะนี่ เอาค่อยเป็นค่อยไปขออภัยด้วยพี่น้องหมุนกล้องเร็วจ้ะ เดี๋ยวพี่สิ เก็บกล่องไว้เดี๋ยวจังสิมาตัดจ้ะย่านเหยียบก็พ้องกันพี่น้อง มันสีเดียวกับใบไม้ไหม จ้ะ เก็บจ้ะพี่น้อง โอ้ต้องเก็บนั่นเลยเนาะ จิ้มไปหันก่อน เอากรรไกรมาตัดเอาเห็นก็เจ้าเก็บอ่ะ เดี๋ยว อืมงามจ้ะ สะอ่อนพี่น้องคนเพีย ปุ่นทั้งปุ่นกับแม่นจ้ะนิดหน่อยนึงมาพอมองนี้มองเดียวนะพี่น้อง เอ๊ะที่แต่มองนี้มองเดียวเลยจ้ะนี่ แปลกเนาะ กวางไว้กันจ้ะ ให้พี่เก็บให้พี่น้องมึง สิได้ โอ้ บ่ได้ขามันพี่น้องนี่ พอดีแล้วได้เมนูหมกเห็ดจ้ะพี่น้องมื้อนี้ หมกเห็ดดำเนาะ มาพี่น้องยายวีคอยมาแล้วเด้ เอ๊ะ ซุมนี้บ่สมบูรณ์แบบบ่งามจ้ะ กีฬาเลียวยังบ่ยายวีตกใจจ้ะพี่น้อง กีฬา let's go กีฬา let's go หามีกวางเสียนะพี่น้องกวางมันแล่นใส่จ้ะ เดี๋ยวพี่น้องงามๆเลย สุดยอดเลยจ้ะหมานพี่น้องว่าหมานจ้ะหมาน เดี๋ยวจะไปหมกเบิ่งจ้ะ พ่อเห็ดต่ำอยู่กลางโคกกลางเขาพี่น้อง ทางกันมันเจ็บอยู่หมดเนาะพี่น้องเนาะ ยายวีย่านบ่ได้ขามันนะพี่น้องเบิ่ง ย่านบ่ได้ขามันจ้ะเนี่ย พี่กองไว้ยายวีสิมาตัดเอา คอยตัดเอาจ้า แต่ว่าทางเขาคลิปก่อนผมยายวีเห็นอยู่แต่มันบ่หลาย หยุมเอาเลยพี่น้อง ไอ้หมออยากอยากได้เป็นกระตาคือกันจ้ะนี่เฮ็ดอันนี้ ก็จะว่ามันแสบเนาะ จ้ะ ยายวีตัดเอาทิ่มไว้ป่าหมดเลยจ้ะพี่น้อง ปวดหัวตึบๆเป็นแบบว่า คล้ายๆอันบักเห็บกัดพี่น้องบักเห็บกัดมันจะเป็นปวดหัวตึบๆเมื่อกี้ยายวีคันหลังอยู่ยามันไต่เข้าไปอยู่ ก็สิว่าจะกัดเข้าไปเนาะ ยานี่ท้าว่าซั่น จะพูดไปได้เดี๋ยวพี่น้องเบิ่ง งามๆจ้ะ ก็จะเอากรรไกรตัดเอาเนาะทางอื่นเนาะ มันหลายทางนี้ยายวีโมก็เห็นจ้ะ เก็บงวดก้อนนั่นก็บ่หลายอันนี้ไว้จงจงไว้งวดหน้าพี่น้องนี่ เพื่อมันเป็นสปอร์ไปอีกจ้าเพราะว่า มันบ่ค่อยหลายคือทางอื่นเพิ่น ถามเพิ่นเพิ่นก็บ่บอกปลาเห็ดนะจ้าพี่น้องเมียฝรั่ง เมียฝรั่งเยอรมันจ้า อยู่ เพิ่นอยู่เยอรมันนี่นะบ่ไกลจากเกบีดอก เพิ่นก็เฮ็ดช่อง YouTube จ้าพี่น้อง โอ้ยอันนี้เสียดายเนาะมึงเนี่ยพี่กำลังออก โอ้ได้หลายอยู่นะพี่น้อง ปุ่นสองกองพุจ้า โอ้ยอย่าบียันพี่น้อง หลายตาจ้า มันจ้าขามันยาวๆ ยันพี่น้องหลายตา โอ้ย ได้เก็บน้ำเพิ่นแล้วจ้ะนี่ พี่รัดป่ะพี่ก็ดีใจน้ำหวีว่าสั่น นะว่าเต็น อุ้ย ว่าเต็น ได้เก็บเห็ดมันปู <laughs> เห็นแตะหวีจมว่าสั่นพี่รัดแล้วว่า อะไรกูดกีฬา ตกใจน้ำกีฬาพี่น้องยี่วีกับขาตะเว้าอยู่นี่ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่ง มางวดก่อนน่ะคิดว่ามันแม่นนี่แหละ หรือจังบ่แม่นก็บ่จักพี่น้องเดี๋ยวยายวีสิมานั่งตัดขาเอาจ้ะ โอ้ยงามคักงามแน่พี่น้องเพีย แต่มันดอกน้อยเนาะ ดอกน้อย เก็บเห็ดดำพี่น้อง ถมอีกจักหน่อยก็น่ามันเกิดอีกพี่น้อง ฟอแหบอยู่บ่ยังบ่ทันได้อัน เริ่ม อันนี้ก็เห็ดหยังบ่นี่พี่น้องนี่ ตุปุตุปิตายเบี้ยแล้วพี่น้องพุ่นพุ่นทั้งพุ่นแม่นหมดพี่น้องน้อยๆจ้ะ ออกบ่หลายว่าหันจ้ะ มีมาทั้งพี่พี่น้องที่ดีพามาเก็บข้างนี้อันนี้มันแต่ดำบ่บุล่ะพี่น้องนี่ แม่นจ้ะคันตะเลนคือกัน คันตะเลนโอ้พุ่นพี่น้องยายหวีเห็นแล้วพุ่นน่ะ ปาดพุ่นน่ะเป็นดงอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องเพียเป็นดงอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวเอาค่อยเป็นค่อยไป เห็นหลายแล้วพุ่นน่ะพี่น้องปาดจ้ะ เอาเก็บก่อนเก็บก่อนจังมาตัดขายพี่น้องมั้งเนาะ จ้า เพีย บ่ตัดให้เบิ่งดอกยายหวีสิ ตัดตัดแล้วใส่ถุงเปล่าเมียบ้านจ้ะโอ้ยหมานพี่น้องมื้อนี้หมานตั้งเห็ดมันปู ปาดพุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะ กำลังออกเลยจ้ะ มาทางพี่ก่อนพี่น้องพี่น้องเบิ่งเพีย โอ้ย โศกโศกมันหมานจ้ะพี่น้อง ป้านี่มาบ่ได้หมานบัดนั้นพี่น้องนี่ นี่ อันนี้น้อยๆจ้ะ ยายหวีสิกวางไว้ก่อน พี่น้องเบิ่งมันออกจ้ะ เบิ่งมันออกเพีย เต็มเลยพี่น้อง เต็มเลยจ้ะ เต็มเลยเพีย พุ่น โอ้ยว่ามันมันหม่องเดียวเนาะ หลายอยู่จ้ะ แล้วก็ เพียพี่น้อง แม่นหมดเลยจ้ะ กำลังออกกันหลายพี่น้องเดี๋ยวมางวดหน้าก็สิว่าเฒ่าอีกเด้นี่ มึงสูงนี่ เพีย อืม มางวดหน้ายายหวีภาวนาให้เพิ่นอัน ไอ้อิหยังเกาะเพียพี่น้องมันเก็บบ่ได้มันน้อยโพดจ้ะนี่ เอาไว้ก่อน พี่พี่น้องน้อยโพดจ้ะ พุ่นลงไปพุ่นแฮงน้อยคัก พอย่องไปมันสิเหยียบพี่น้องเห็นบ่ แม่นหมดเลยจ้ะอู้โชคดีพี่น้องได้มาช่อเห็ด คันตะเลนนั่นน้ำเพิ่นพุ่นมันปูทั้งพุ่นพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง โพดโพจ้ะพี่น้อง โอ้ยโอ้ยดีใจได้เห็ดอันนี้พี่น้องเก็บเห็ดอันนี้น้ำเพิ่นจ้ะเห็ดคันตะเลนขาส้มพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ยายหวีนำแน่เด้อพี่น้องเด้ออู้เป็นกลัว กวางกันแต่ยายหวีเอาบ่เอา ไปตัดบ้านพี่น้อง เอาทิ่มไว้ในป่าหมดจ้ะเห็ดมันปูกัน ทิ่มไว้ในป่าหมดเลย ไม่ได้พูด ป๊าดหลายอยู่พี่น้องหลายอยู่พุ่นน่ะ พี่น้องเบิ่งมันหัวก็ออกพุ่นน่ะ เต็มเลยจ้ะเหลืองๆอันแม่นหมดเลยจ้ะน่ะ พี่ทางพี่อีกพี่น้องพี่ เอาค่อยเป็นค่อยไปจ้ะ พุ่นยายหวีพอเห็ดมันปูทั้งพุ่นอีกจ้ะ ว้าวพี่น้องเพิ่งเคยเห็นเห็ดอันนี้หลาย จมอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เก็บจ้าพี่น้อง พี่ถ่ายรูปน้ำจ้า ถ่ายรูปน้ำ อืม มาเด้อมาเก็บเห็ดน้ำยายหวี พี่น้องเบิ่งพี่ กำลังออก กำลังออกจ้า มันออกที่หลังหมูเนาะเห็ดอันนี้เนาะเห็ดคันตะเลนดำออกก่อน พี่น้องเก็บจ้าว่าใหม่เก็บทางตาจะมีอีกแล้ว เก็บเลยจ้า ทิมไปผมก่อนพี่น้อง ข่อยย่านพวกเจ้าไล่ตาข่อย พี่น้องเบิ่ง เป็นกลุ่มเป็นกอจ้าพี่น้อง ซุ่มได้น้อยไว้ที่คลิปหน้าก่อนพี่น้องมาพี่น้องมา ฟินสุดๆจ้าคันตะเลนดำเอ้ย คันตะเลนขาส้มพี่น้อง คันตะเลนดำได้แล้วโอ้ มันออกอยู่ตีนฝุ่น ตีนอันต้นอันบูขึ้นพี่น้อง โอ้แมนหมดเลยจ้า เอาหมานจ้ะพี่น้องหมาน สวีเดนก็หลายเนาะเฮ็ดอันนี้เนาะ ข่อยก็ค้านงงงมวยอยู่น้ำมันนี่พี่น้องเอ้ยกวางไว้ก่อน พี่น้องสิหลายตา จ้า พี่น้อง งามบ่ พี่น้องอันนี้กำลังออกมันอยู่ลมจ้ะพี่น้องแสงมา กำลังออกจ้ะ ช่วงนี้ยังงามจ้ะพี่น้อง มางวดหน้ายายวีจะเอาไก่มาน้ำพี่น้อง ตัดเอาตัดเอาเลยจ้ะพี่น้องบางแนมันหูก็ออกจ้ะเพีย เพียมางวดหน้าพอดีเลยพี่น้องพี่ ซุ้มพี่จ้ะพี่น้อง หลายหมองอยู่จ้ะ คนกับแมนพี่น้องเห็นบ่ นั่นจ้ะ อันนี้เอาอยู่จ้ะนี่ งวดหน้ายายวีจะเอาไก่มาน้ำจ้ะ ดอกน้อยเก็บยากเนาะพี่น้องพี่น้องงามๆจ้ะ งาม พี่น้องเขาเดียว ยายวีเก็บบางหันน่ะ ได้บักหลายเลยจ้ะพี่น้องยายวีใส่ถุงเห็ดมันปูมันเต็มจ้ะพี่น้องเห็ดมันปูเต็มจ้า พายเสียพี่น้องเอ้ยให้ย่างไก่เป็นกิโลพุ่นละ พุดโพพี่น้องไป เสร็จละ ตาบ่เห็นหุงคันบดมาพี่น้อง มันบดจ้ะพี่น้อง ฮะ กีฬาแกนั่นฮะหมูเด้อ กำลังออกงามๆพี่น้อง สะอ่อนแม่ ยังบ่เคยกินเลยจ้ะกระไรมืดพี่น้องมันมืดจ้ะ แต่วันแดดมันอยู่บดเนาะ งามๆจ้ะพี่น้องเมืองจ้ะงามๆนะจ้ะคันตะเลน อันนี้น้อยๆอยู่พี่น้องมางดหนาจ้ะเนี่ย อุ้ยขออภัยพี่น้องนิ้วโดนกล้อง มันอยู่คอยจ้ะ อยู่คอย ที่เราพูด พี่น้องจากเห็ดคันตะเลนดำจ้ะอันนี้คู่เหมือนเห็ดคันตะเลนดำพี่น้องนี่เห็นป่ะเนี่ย คู่เหมือนจ้ะ อันนี้เห็ดหนังไก่เฮาพี่น้อง จากอันเห็ดคันตะเลนดำว่างั้นล่ะจ้ะ ดอกน้อยๆเอ้ยคันตะเลนขาส้มจ้ะ ไปเห็ดหยังกินเฮ้ยพี่น้องเห็ดหนังไก่เฮานี่ จ้ะตัดขาก่อนพี่น้องเบิ่งเพีย อาทิตย์หน้าสิเฒ่าโพดบ่บ่ล่ะพี่น้อง จ้ะ ตัดเอาเลยนะพี่น้องเนาะอย่ามันเฒ่านะพี่น้อง มันกำลังงามอยู่อันนี้อันนี้เก็บได้อยู่จ้ะนี่ มีเก็บเห็ดเห็ดหนังไก่จ้ะพี่น้อง เห็ดหนังไก่นี่ มีดอกใหญ่ดอกน้อยพี่น้องเห็ดอันนี้ พี่บีมาพอคันตะเลนคือกันจ้ะนี่แต่มันน้อย บ่หลายจ้ะนี่ พี่ หรือเฒ่าเราก็ว่าจากพี่น้อง เฒ่าแล้วจ้ะอันนี้น้อยๆอยู่นี่ มันออกเป็นยำๆพี่น้องมันบ่ออก มันบ่ออกเป็นหมู่คือบางหันพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ เหงาใหม่จ้ะ อันนี้ก็น้อยๆ เดี๋ยวอีมาพอเห็ดหนังไก่งามๆพี่น้อง เห็ดหนังไก่งามๆจ้ะ ได้หลายอยู่จ้ะเห็ดหนังไก่มื้อนี้ นั่นดอกนึงพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ เอ๊ะเห็ดคันตะเลนสงสัยบ้านได้ออกหลายพี่น้อง บ้านได้ออกหลายอีหยังเหยียบพวกนี้เนี่ย เป็นสปอร์หรือมั้งเนี่ยโอ้พ่อแม่น พี่น้องคันตะเลนน้อยๆกำลังออกจ้ะนี่พี่บีออกมาจากหกนั่นแล้ว คันตะเลนขาส้มพี่น้องแต่ว่ามาพอดอกใหญ่ดอกเถามันอยู่นี่ จ้ะ หมานอยู่พี่น้อง หมานอยู่จ้ะนี่เห็นบ่เนี่ยออกมาจากหันเลยจ้าเมื่อกี้นี่ ลงนั่นล่ะพี่น้องมึงเสียละเหยียบซะเนาะ แดดจ้ามึงนี่เมื่อกี้เข้าไปข้างในมันหกเนาะ นี่จ้า ว้าวพี่น้องคงจะเถามึงสงสัยแดดเผามันจ้าพี่น้อง มันต้นแดดแดดเผา หมวดหนาเอากรรไกรมาตัดเอาเลยจ้า หวานจ้ะพี่น้อง ลองกินเทียแรกเลยจ้ะเห็ดอันนี้ นี่จ้ะซุ้มนี่ก็น้อยๆแล้วนี่ นี่แสดงว่าจะออกหลายอยู่พี่น้องเมืองทรงนี่ รอให้มันโดนแหบก่อนจ้ะ แหบหลายกว่านี้จักหน่อยเพียเต็มเลยพี่น้องเพีย กำลังออกจ้ะอืม เดี๋ยวนะ จะว่าเหยียบด้วยล่ะ เห็ดหนังไก่จ้ะพี่น้อง เกิดอยู่กลางทางเลย งามจ้ะโอ้ยพลอยพลอยได้พี่น้องขอบอกเห็ดอันนี้ มุนอุยปุยจ้ะ พี่ มุนอุยปุย หลายเติบอยู่จ้ะพี่น้อง ตัดเอาเลยนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเอามีดก่อน แม่นบ่ล่ะพี่น้องเบิ่งดีๆก่อนเอาแม่นอยู่ ข่อยว่ามันเห็ดพิษเนาะข่อยตกใจหมดเมื่อกี้นี่ แม่นหมดจ้ะนี่ พี่น้องยายวีมาฮอดบ้านแล้วจ้ายายวีมาคัดผึ่งเห็ดไว้จ้า ผึ่งเห็ดไว้อั่นซุ้มนี่สิอั่นใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง ใส่ตู้เย็นไว้จ้าซุ้มนี่สิอบแห้งพี่น้องเบิ่งมีแต่ดอกงามๆพี่น้องเพีย นี่จ้ายายวีแพ็คใส่ถุงไว้เอาไว้แต่ซุปยามหน้าหนาวเลยเนาะพี่น้องเนาะหน้าหนาวก็ออกมาซุปจ้าพี่น้อง เลือกเอามื้อนี้ไปอีกจ้าพี่น้องเพราะว่ามันได้ทีละตามาเนาะ ได้ทีละตาได้มา ไปพ้อฝรั่งสี่คนอยู่กลางป่าอยู่พี่น้องเขาเจ้ามาเดินเป็นครอบครัวเพิ่นนี่จ้าเฮ็ดหนังไก่ได้หลายอยู่นะพี่พี่น้อง ยังบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินเลยพี่น้องเก็บมาแล้วก็ได้ นี่จ้ายายหวีกำลังสิคัดเห็ดดำนี่เห็นบ่ กำลังคัดเห็ดดำพี่น้องแล้วก็สิใส่ถุงไว้เลยจ้า ใส่ถุงแพ็ค แพ็คแช่แข็งไว้เลยจ้าซุ้มนี่ซุ้ม ซุ้มใส่ในอันนี้ยายหวีสิเอาหมกมื้ออื่น สิหมกคลิปหน้าสู่พี่น้องเบิ่งจ้าพี่ หลายโพดเนาะพี่น้องเนาะได้จังซี่ยังไคอยู่เด้ ยังหมานอยู่นะ แม่นบ่จ้าพี่น้อง จ้า นี่บางอันก็ตัดบ่เบิดไงพี่น้องนี่เห็นบ่ตัดบ่เบิดแล้วจะไป ขามันจะไปทิ่มไว้ในป่าอีกจ้ายายวีไปมื้อหลัง ไปมื้อหลังก็จะไปทิ่มใส่ป่าไว้อีกจ้า โอเคจ้าพี่น้องมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ยายวีนำเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้า ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า